ออกกำลังกายเพื่อปั้นหุ่นทำเวลาไหนคือดีที่สุดนะครับโอเคนี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งคำถามที่หลายคนทักเข้ามาเยอะมากเลยนะครับว่าจะออกเช้าดีออกกลางวันดีออกตอนค่ำดีออกตอนเย็นดีออกตอนดึกดีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมอยากจะขอมาแบ่งปันเป็นคำตอบคลิปพิเศษคลิปนี้เลยนะครับว่าเราควรจัดเวลาการออกกำลังกายที่สามารถทาน 2 มื้อสำคัญได้นั่นเองล่ะครับ 2 มื้อสำคัญในที่นี้คือมื้ออะไรคือมื้อก่อนออกกำลังกายและมื้อหลังออกกำลังกายครับคุณจะจัดเวลาในการออกกำลังกายวางไว้ช่วงไหนก็ได้ที่คุณจะสามารถมี 2 มื้อนี้คร่อมเข้าไปนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดว่าคุณออกกำลังกายตอนเย็นเฮ้ยคุณก็อาจจะมีมื้อเย็นอย่างเงี้ยครับเป็นมื้อก่อนออกกำลังกายกินเพื่อให้ร่างกายเรามีแรงแล้วก็พอเรากินปั๊บก็รอให้เขาย่อยก่อนสักประมาณ 1-2 ชั่วโมงสมมตินะคุณออกกำลังกายตอนเย็นประมาณ6โมงนั่นแปลว่าประมาณ 4-5 โมงประมาณนี้ครับคุณต้องมีกินแล้วนะ1มื้อแล้วพอคุณออกกำลังกาย6โมงอย่างเงี้ยครับคุณอาจจะเสร็จสักประมาณทุ่มหรือ2ทุ่มนั่นก็แปลว่า2ทุ่มเนี่ยคุณก็สามารถกินมื้อหลังออกกำลังกายได้เลยอีก1มื้อเพื่อ ให้ร่างกายได้รับสารอาหารดีๆเข้าไปหล่อเลี้ยงเข้าไปซ่อมแซมเข้าไปดูแลเข้าไปฟื้นฟูโดยเฉพาะกล้ามเนื้อและระบบเผาผลาญโอเคไหมครับนี่แหละก็คือ ช่วงเวลาตอนเย็นก็คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดและสำหรับคุณเพียงแต่ถ้าเกิดว่าคุณจะไปออกตอนเช้านั่นก็แปลว่าเฮ้ยคุณอาจจะต้องตื่นเช้าหน่อยสมมตินะคุณอาจจะออกกำลังกายสักประมาณ6โมงอย่างเงี้ยนั่นแปลว่าประมาณตี 5อย่างเงี้ย <laughs> คุณต้องตื่นขึ้นมาเพื่อกินแล้วล่ะ1มื้อแล้วพอคุณออกกำลังกาย6โมงเย็นใช่ป่ะคุณอาจจะเสร็จสัก7โมง8โมงอย่างเงี้ยอ่ะ8โมงคุณก็อาจจะกินมื้อสายเข้าไปอีก1มื้อแบบนี้เป็นต้นเพราะอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่า2มื้อนี้เป็น2มื้อสำคัญมากและเป็น2มื้อที่จะเป็นตัวกำหนดผลลัพธ์ในเรื่องของการปั้นหุ่นเราเลยเป็น2มื้อที่โค้ชผมตอนปั้นหุ่นกับโค้ชผมนะโค้ชผมโคตรเข้มงวดเลยแหละโอเคนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีมื้อใดมื้อหนึ่งเนี่ยโค้ชผมก็ค่อนข้างที่จะตำหนิผมรุนแรงมากและที่สำคัญก็คือมีการบอกเราด้วยว่าอ๋อถ้าเกิดว่า Ninja ไม่มี2มื้อนี้นะ Ninja ก็ไม่ค่อยเห็นผลหรอกในเรื่องของการปั้นหุ่นเพราะอย่างที่ผมบอกครับว่ามันสำคัญมากเรากินเพื่อให้ร่างกายเรามีแรงเรากินเพื่อ save กล้ามเนื้อเรากินเพื่อเป็นแหล่งพลังงานให้ร่างกายเราไปออกกำลังกายหนักๆได้และที่สำคัญก็คือ หลังจากที่เราออกกำลังกายเสร็จเนี่ยร่างกายก็จำเป็นที่จะต้องได้รับสารอาหารดีๆเข้าไปฟื้นฟูเข้าไปซ่อมแซมระบบเผาผลาญและกล้ามเนื้อและอะไรอื่นๆอีกมากมายดังนั้นถ้าเรามี2มื้อเนี่ยครอบคลุมให้กับเขาคุณจะเห็นผลลัพธ์ในเรื่องของการปั้นหุ่นอย่างรวดเร็วและแน่นอนเลยแหละถ้ายังไงลองฟังคลิปนี้แล้วลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ